ครับป้องกันฝนทิ้งช่วง
แม่นคือเพื่อปล่อยให้บ่ให้ปลาเราตาย
ครับอันนี้ก็ มีผักบุ้งคล้ายๆว่าเป็นวัชพืชในปกติในไร่นาแต่ว่าเราเอาปลามาเลี้ยงนี่เป็นอาหารของปลา
แม่นตัวนี้ ตัวนี้ แม่นคือตัวนี้ลุงก็มาเตรียมปลูกไว้แล้วนี่นำข้างขอบคันนา
ครับ โอ้ คือว่าผักบุ้งนี่เตรียมปลูกไว้พร้อมข้าวเลยให้มันมีผักบุ้งเป็นอาหารปลาไว้ท่าเลย
เออ
โอ้
เอาปอกปลูกไว้นำขอบข้างมันนี่
นะครับนี่นะครับเป็นผู้มีประสบการณ์
พอพอ ระบายหาทางออกคือออกผลแล้ว ออก
ครับผม สวัสดีพี่น้องชาวสวนยุคใหม่สุผู้สุคนนะครับ มื้อนี้มาเบิงการเลี้ยงปลาในนาข้าวนะครับผมเลี้ยงปลาแบบ ทู in วัน นะครับหลายคนอาจจะมักครับการเฮ็ดเกษตรหลายคนใฝ่ฝันอยากเฮ็ดจังซี่นะครับ พื้นที่หน่อยแต่ว่าได้หลายนะครับผม มื้อนี้จะพามาสัมภาษณ์ลุงบ่อนนะครับ เพิ่นเฮ็ดมาหลายปีแล้วครับผมเลี้ยงปลาในนาข้าวนะครับลุงบ่อนสวัสดีครับ
อ่าหวัดดีลูกหวัดดี
สวัสดีครับ นะครับ เป็นจังไดเนี่ยครับการเลี้ยงปลาในนาข้าวนี่ครับมันมีข้อดีจังไดเนี่ยครับ
แต่หนึ่งดีคือเวลามัน เราเก็บเกี่ยวผลผลิตเขาแล้วเราก็ยังได้มีปลาไว้บริโภคเจ้าของในครัวเรือน
ครับ
คือบ่ได้บ่ได้จับจ่ายบ่ได้ไปซื้อตลาด
ครับ
เวลาเราต้องการเราอยากกินปลาเราก็เอาในนาเจ้าของ เราเก็บเกี่ยวข้าวออกมาแล้วมันก็สิพอดีครับเราสิเอามาบริโภคได้
ครับ
คือมันหนึ่งละ เราบริโภคได้สอง มันก็ประหยัดคือประหยัดหยัง การให้อาหารเราก็บ่ต้องให้หลายเพราะว่ามันมีแหล่งอาหารของมันเองนี่นี่นาข้าวเรา
แหล่งอาหารคืออิหยังครับ
มันก็
เป็นต้นข้าวจั่งซี้บ่ครับ
วัชพืช
ต้นซุมมันเปื่อยมันหยัง
แม่น ม่วน ต้นข้าวสาหร่ายหรือเมล็ดคือข้าวเรามันตรงมาแล้วมันเต็มมาแล้วเวลามันมันโน้มลงกับน้ำมันก็สามารถกินได้เป็นอาหารแทน
โอ้ ครับ ครับ ครับ
จากอาหารที่เราให้ได้
คือว่าข้อดีอย่างหนึ่งในนาข้าวมันจะมีพวกสาหร่ายพวกพืชน้ำ
แม่น
เป็นอาหารของปลานิลอยู่แล้ว
แม่น
ลดต้นทุนไปในตัวเนาะครับเนาะ
แม่นคือปลานิลปลาตะเพียนเนี่ยมันจะกินม้วนวัชพืชกากวัชพืช
ครับ
เยื่อใยขึ้นอยู่กับม้วนต้นข้าวเรามีต้นข้าวมันก็สิมีมาจับม้วนสาหร่ายม้วนตะไคร่น้ำคือปลาม้วนนี้มันสิสามารถไปแคะกินได้นะ
ครับ ครับ เป็นอาหารของปลาเลยเนาะครับเนาะ
แม่น
เดี๋ยวให้ลุงพาย่างเบิ่งอ้อมนะครับ
โอ้มันหกซะเด้
ไปบ่ได้บ่ครับ
บ่ครับบ่ไปทางไปหิมทาง
ไปบ่ได้บ่ติครับ ไป ไปริมทางนะครับ เดี๋ยว
แม่น
อันนี้ให้อาหารปลาแล้วแล้วบ่ครับนี่อยากเบิ่งตัวปลานะครับ
แล้วแล้ว
มันสิขึ้นมากินให้บ่
มันกินอิ่มแล้ว
บางหันค่าเว้ากันนะครับ ลืมถ่ายปลาให้เบิ่งครับ นะครับผม หัวใจหลักของการเฮ็ดแบบนี้คือหยังครับลุงครับ
แบบนี้ละก็เพื่อไว้บริโภคในครอบครัวของเจ้าของเอง
เพื่อไว้บริโภค
แม่นบ่คือบ่มีเวลาเราสิไปหากินโดยธรรมชาติ
ครับ แล้วผมได้ยินไอเดียของลุงว่า
คือหัว
เฮ็ดแบบนี้ปลูกข้าวไว้แบบนี้คือหว่านข้าวไว้ บัดทีนี้สุดท้ายข้าวก็บ่เกี่ยวเอาไว้เป็นอาหารให้ไก่แม่นบ่ครับ
แม่นคือข้าวในนาคือเฉพาะงานนี่ คือของลุงนี่ลุงก็หลังจากมันที่สุกเต็มที่แล้วน้ำลดแล้ว ลุงก็บ่เก็บเกี่ยวเพราะว่าหยังคือ จงไว้ให้เหลือไว้ให้ไก่ไก่ม่วนที่เราเลี้ยงไว้เพราะไหนๆก็ต้องไก่เราก็ต้อง
ครับ
ให้อาหารมัน ทุกมื้ออยู่แล้วบ้านเราถ้าเราเอาไว้นี่หนึ่งละมันเป็นอาหารของปลา
ครับ
สองมันก็เบิดน้ำลดมันเบิดเราย้ายปลาออกก็คือเหลือไว้ให้ไก่
ย้ายปลาออกหรือผู้ใดอยากขายก็เอาไปขายเลยปลาก็ใหญ่พอดีกับเกี่ยวข้าว
แม่นครับ แม่นถ้าผู้มักอยากถ้าลงเลี้ยงหลาย
ครับ
ถ้ามาขายก็เอาไปขายได้
ผมได้ยินว่าเลี้ยงปลาแบบนี้ เวลาฮอดถึงเวลาเก็บเกี่ยวปลาได้ได้ทุนหลายกว่าเลี้ยงข้าวห้าปลูกข้าวห้าห้าเท่า ได้ยินเขาว่าจั่งซั้นแม่นอีหลีอยู่บ่ครับ
ตัวนี้ก็ก็บ่บ่สามารถที่ตอบได้เพราะว่าบ่ได้บ่ได้ทดสอบเบิ่งนะคือเลี้ยง
บ่ได้ขายจักเทื่อ
แม่นคือเลี้ยงไว้บริโภคเจ้าของเองบ่ก็บ่ได้เอาไปขายก็เลยบ่รู้ว่ามันมันค่าตอบแทนมันส่ำใด
นะครับ ครับ แล้วก็ปัญหาได้ยินว่าปัญหาก็บ่มี
บ่บ่มีปัญหา
ถ้าจะมีปัญหาก็คือว่าถ้าเราจะป้องกันคือป้องกันว่าน้ำมันสิไหลออก
แม่น
เท่านั้น
นอกจากฝนพายุมาน้ำหลายเท่านั้นล่ะต้องเราป้องกัน
น้ำลักออกแล้วปลามันสิออกนำ
แม่น
เราก็หาวิธีป้องกันเอาเนาะครับเนาะ
แม่นต้องหา
ครับอย่างเช่นวิธีป้องกันที่ลุงจะเฮ็ดนี่เฮ็ดจั่งใดครับ
คือต้องถ้าการเตรียมก่อนก็ถ้าเบิ่งเบิ่งฟังเบิ่งพยากรณ์อากาศ
ครับ
ถ้าคิดว่ามันสิพายุสิเข้าน้ำจะหลายเราก็ต้องหาทางระบายออกก่อน
เราวางเราแนมแผนให้ออก
แม่นเราต้องวางแผนหน่อยออกคือถ้าคิดว่าก่อนพายุสิมาเราก็ต้องหาทางระบายหรือสูบออกก่อน
ครับ
ลดปริมาณน้ำลงบ่ให้มันบ่ให้มันหลายเกิน
ครับ
เพื่อป้องกันหยังเราสิถ้าน้ำมาแห้งมันก็เอาบ่ได้
ครับ
มันก็สิชะล้างไปทางปลา
ปลามันสิออกเนาะครับเนาะ
แม่นว่าน้ำบ่หลายย้านมันเก็บน้ำบ่ได้โดนเพราะว่าฝนมันน้อย
ครับ
เริ่มมาลงวังช่วงเดือนสิงหาสิงหากันยาตุลานี่มันก็เริ่มตั้งแต่สองสามเดือน
ครับเราเราเริ่มเอาลงตอนข้าวใหญ่ส่ำใดล่ะครับเราเริ่มปล่อยปลาลง
บ่บ่ได้เกี่ยวกับข้าว
เกี่ยวกับน้ำมาเกี่ยวกับน้ำ
แม่น คือเราเตรียมมาฤดูเดือนเมษาพฤษภาถ้ามีฝนมาก่อนเราก็เริ่มหว่านข้าวไถกบไว้เลย
ครับ
งานที่มันลุ่มๆที่เราที่ที่เราจะปล่อยปลา
ครับ
เพราะว่าถ้าเราไปรอให้มันฝนมาแห้งบ่ได้เด้ข้าวเรางอกขึ้นมามันเพราะน้ำเรามันระบายบ่ได้อยู่แล้วนอกจากสิใช้เครื่องสูบออก
ครับ ครับ
ถ้าเราหว่านให้มันเกิดขึ้นมาแล้วก่อนเพียงประมาณยี่สิบเซนหรือสามสิบเซนฝนมาบาดเราก็บ่มีปัญหาแล้ว
น้ำสิได้บ่ท่วมข้าว
แม่นน้ำก็บ่ท่วมมันเขาก็จะเริ่มเริ่มจะเริ่มโตขึ้นมาเรื่อยโตมาเรื่อยพอน้ำได้มีประมาณสี่สิบถึงห้าสิบเซนเราเริ่มซื้อปลาปล่อยได้แล้ว
ครับ น้ำห้าสิบเซนเริ่มปล่อยปลา
แม่นสี่สิบถึงห้าสิบเซนนี่
สี่สิบถึงห้าสิบเซน
เพราะว่าเพราะหยังคือกันว่าถ้าฝนทิ่มช่วงมันก็สิบ่คันขาด
โอ้
ถ้าน้ำต่ำกว่านี้มันก็ปล่อยได้อยู่แต่ว่าถ้าฝนทิ่มช่วงมันก็สิแห้งปลาเราก็ตาย
ครับบอกง่ายๆคือให้น้ำอยู่ซะก่อน
แม่นคือน้ำอยู่คือกาว่าระยะถ้าน้ำเราอยู่ประมาณสี่สิบถึงห้าสิบเซนนี่แม่นแล้งประมาณเดือนหนึ่งมันก็บ่มันก็บ่แห้ง
ครับ
ปลาเราก็บ่ตาย
กันน้ำแห้ง
แม่นกันน้ำแห้ง
เราสิเริ่มปล่อยตั้งแต่น้ำที่มี ปริมาณห้าสิบเซนขึ้นไปจากพื้นดิน
เออจากสี่สิบเซนไปหาห้าสิบเซน
ครับนะครับผม
คือเขาป้องกันคือหยังป้องกันความฝนทิ้งช่วง
ครับป้องกันฝนทิ้งช่วง
แม่นคือเพื่อปล่อยให้ปล่อยให้ปลาเขาตาย
ครับ อันนี้ก็มีผักบุ้งคล้ายๆว่าเป็นวัชพืชในปกติในไร่นาแต่ว่าเราเอาปลามาเลี้ยงนี่เป็นอาหารของปลา
แม่นตัวนี้ ตัวนี้ แม่นคือตัวนี้ลุงก็มาเตรียมปูไว้แล้วนี่นำข้างขอบกันหน้า
ครับ โอ้ คือว่าผักบุ้งนี่เตรียมปลูกไว้พร้อมข้าวเลย ให้มันมีผักบุ้งเป็นอาหารปลาไปถาเลย
เออ
โอ้
เอาปอกปูไปน้ำขอบคางมันนี่
นะครับ นี่นะครับเป็นผู้มีประสบการณ์
พอพอ พอพอพอฝนมาปุ๊บน้ำมาเริ่มแช่นี่
ครับ
น้ำเริ่มแช่ผักบุ้งถือฝนนี่มันก็เริ่มสิต่อเครือออกแล้ว
ต่อเครือออกแล้ว
แม่นมันสิต่อเครือออกเองมัน
เป็นอาหาร เตรียมอาหารปลาไว้ได้แล้ว
แม่นมันสิออกเครือยาวแม่เฮาอยากกินเฮาก็ไปเด็ดไปกิน
ครับ ไปครับลุงพายางเบิ่งนะครับยางเบิ่งรอบๆนะครับ ว่าหน้าตาเป็นจั่งใดนะครับ ใช้พื้นที่เท่าใดครับนี่ครับ
บ้านเฮาเฮาก็ว่าประมาณร้อยตารางร้อยตารางว่า
ประมาณ ร้อยตารางวา
แม่น
นะครับ
คือหนึ่งงานความกว้างความใหญ่มันก็ประมาณนี้ละ
ครับ
หรืออาจจะถ้ามีที่หลายสองร้อยตารางว่าก็ยิ่งดี
ครับ
หรือหรือยิ่งเป็นไรยิ่งดีถ้าเป็นไรเถอะสี่ร้อยตารางว่าแห่งถ้าที่ผู้ใดมีที่หลายสี่ร้อยตารางว่าเขาสิลงปลาได้หลาย
โอ้ พื้นที่หลายก็ได้หลาย
แม่นถ้าลงพื้นที่หลายนี่เขาก็ลงปลาได้ได้เป็นสิบยี่สิบถุง
ครับ
มันก็บ่แออัดมันก็หากินอาหารได้
ครับ คันหว่านมุมนี้มันสิมาบ่ครับ
มันก็มันก็มาแต่ว่ามันก็บ่ค่อยมาคือหม้องหม้องเฮาที่เฮาเคยให้อาหารมัน
ครับ โอ้ มันเคยกินอยู่ไสมันก็มาอยู่นั่น
แม่นคือ
บัด บัดนี้เราต้องเตรียมอิหยังแหน่ครับ ถ้าสมมุติผมเป็นคนเริ่มใหม่นี่แล้วผมจะเฮ็ด ผมต้องเตรียมแล้วก็รู้อิหยังแหน่ครับ
ก็ขั้นแรกก็คือเราเราต้องเบิ่งพื้นที่
ครับ
พื้นที่ถ้าสูงเกินน้ำบ่บ่ฝนตกก็บ่บ่อยู่น้ำง่ายมันก็มันก็ช้าเวลาการปล่อยป้ลา
โอ ครับครับ เบิ่งพื้นที่เรา วิจัยพื้นที่
แม่น เราต้องเบิ่งพื้นวิจัยพื้นที่ก่อนว่าเราแต่งพื้นที่แล้วพอฝนมานี่น้ำมันสิอยู่บ่
ครับ
แล้วก็มันสิเก็บกักน้ำได้ถึงฮอดเดือนมกรา
ครับ
หรือเดือนฮอดมกรานี่ก็ก็ได้แล้ว
ครับ
มกรากุมภาแต่ว่าที่สำคัญคือต้องแล้วก็เราต้องเตรียมสระที่ต่ำไปอีกบ่อหนึ่ง
ไว้ท่าใส่ ถ้าเราบ่ขายเราก็ไว้ท่าใส่อีก
คือ แม่นคือ
เลี้ยงต่อ
หลังจากเลยจากเดือนมกรามาหากุมภาเพราะน้ำนี่ที่เขาปล่อยปลาเนี่ยมันจะเบิดแม่นบ่
ครับ
ถ้าเราบ่ไปขายถ้าเราเก็บไว้บริโภคเราก็ต้องย้ายปลาแม่นย้ายลง
หาหม้อง หาหม้องสำรอง
หาที่สำรองไว้แต่ปล่อยลงอีก
ครับ
คือเก็บกักปลาไว้
ครับ แล้วเดี๋ยวนี้นี่บักหอยก็ขายได้ ถ้าสมมุติว่าสิเอาบักหอยมาเลี้ยงนำกันเลยนี่มันเลี้ยงได้บ่ครับ
บักหอยหอยแบบไหน
หอยเชอรี่ หอยจูบจั่งซี้นะครับ เห็นเดี๋ยวนี้เห็นเขาขาย
หอยจูบได้หอยจูบได้แต่ว่าหอยเชอรี่นี่มันจะมากินต้นเขาที่เฮาหว่าน
ครับ กินต้นข้าว โอ้ ครับครับ คันหว่านลงนี่มันสิเห็นตัวปลาบ่ครับ ห่าพี่น้องอยากเห็นตัวปลานะครับ
มันมันกินอาหารอิ่มแล้วมันสิบ่มาดอกนี่
กินอาหารอิ่มแล้วมานะครับ
แม่นว่ามันมันกินอาหารอิ่มล่ะ
ครับ หนึ่งแล้วคือเรามาวิจัยพื้นที่แล้วสองเราต้องเตรียมอิหยังอีกครับบัดนี้ เราต้องหว่านข้าวต้องอิหยังจั่งใดก่อน
แม่นเราต้องว่าพอเตรียมพื้นที่แล้ว
ครับ
เราก็ต้องเตรียม วัชพืชคืออย่างเช่นผักบุ้ง
โอ้ผักบุ้งไว้เป็นอาหารปลาก่อนหว่านข้าว
แม่น เราต้องเอาตัวนี้มามาปลูกไว้เลาะริมๆขอบขอบบ่อมัน
ครับ ผักบุ้งนานี่บ่ครับ
แม่นผักบุ้งนาเฮานี่ล่ะ
ครับ
เอามาปลูกไว้บ่หลายดอกประมาณสิบยี่สิบที่ก็พอแล้วเดี๋ยวมันเวลาถึงฝนถึงน้ำมาปั๊บ
ครับ ครับ
มันสิขยายตัวเองมัน
ฝนเริ่มรินแหน่เริ่มมาแล้วเราปลูกผักบุ้งไว้ สำรองไว้
แม่นคือเริ่มแรกถ้าฝนมางวดหนึ่ง เฮาไถเตรียมดินเฮาหว่านเขาเลย ถ้าถ้าพ่อถ้าฝนรู้สึกว่ามันจะแห้งเพราะเขาเกิดได้นี่
วัน ครับ
เฮาหว่านเขาแล้วเฮาไถกบไว้เลย
ครับ
แต่ว่าหว่านเขาถ้าอยากให้มันมีระยะที่
อย่าให้มันถี่
คือ แม่นคือถ้าเป็นไปได้ให้มันระยะประมาณ ยี่สิบ ระยะต้นต่อต้นนี่ให้มันไว้ได้ประมาณยี่สิบถึงยี่สิบห้าเซน
ครับ กะเอานะครับ เป็นหยังคือบ่ให้มันถี่ครับ
คือหนึ่งเฮาไว้เฉพาะให้ปลามันเล่น
โอ้ ให้เป็นพื้นที่ของให้ปลามันแล่นไปแล่นมา
แม่นปลามาเล่นแล้วก็ปลาหากินอาหารในในลำต้นเขา
ครับ
ในกอม่วนปัจจุบัน
มัน มันกินอิหยังในต้นข้าวครับ
มันก็จะเป็นพวกสาหร่ายเป็นพวก้
โอ
ตะไคร่น้ำมาจับอยู่กับต้นเขาหรือจะเป็น
ครับ
มันก็มีหลายอย่าง
พวกเปลือกข้าวเปื่อย
แม่นพวกเขาใบเขาที่มันที่มันเปื่อยออกแล้วมันก็มาหากิน
แล้ว ครับ
ถ้าเฮาหว่านเขาที มันก็เขาไปซอกซ่อนบ่ได้แม่น
เข้าไปกินบ่ได้ เข้าไปโอ้ เข้าไปหากินบ่ได้
มันก็เอออึดอัดคิดแล้วก็ซ้ำคนเฮานี่ล่ะอยู่ห้องน้อยๆเก้าคนสิบคนมันก็แออัดมันก็บ่อยากอ้ยู่
โอ้ครับครับ ครับ ครับ โอ นะครับ อันนี้ได้ขุดลงไปบ่ครับข้างๆ
หึ
ได้ขุดคลองลงไปลึกกว่าเก่าบ่ครับ
บ่
บ่ได้ขุดบ่ครับ
แต่แต่ว่าที่ตัวนี้ขุดอยู่
ครับ
แต่แท้ที่จริงมันก็พื้นอยู่ระดับตัวนั้น ถ้าขุดลงไปประมาณขุดที่ตัวนี้
ครับ ครับ
ซื่อๆขุดที่ลงให้มันต่ำกว่า ของอื่นเท่านั้น
ครับ
บ่ได้ขุดเอาน้ำทางอื่นมาเพราะถ้าขุดเอาน้ำทางอื่นมาก็ถ้าเฮ็ดได้มันก็ดีแต่ว่าเวลาน้ำมาแห้งน้ำมาหลากมันก็สิเฮ็ดให้ล้นบ่อเฮา
ครับ
คือผลเสียนี่คือถ้าเฮ็ดได้มันก็ดีถ้ามีถ้ามีหม้องรับรับเอาน้ำ
ครับ
แต่มันก็สุ่มเสี่ยงกับ มวลสารพิษ คือ
มันสิไหลเข้ามา
แม่น
โอ้ แสดงว่าเราต้องอ่านพร้อมว่าถ้าน้ำไหลมานี่เราสิระบายออกแบบใด
แม่นเราต้องเบิ่งว่า
อันนี้ก็ต้องอีกปัญหาหนึ่งที่ลุงเจอมาแม่นบ่ครับ
เออเราต้องนี่เราต้องวางแผนตัวนี้คือเวลาน้ำเต็มบ่อเฮานี่เราต้องเราสิเอาระบายไปทางใด
ครับ
ต้องหาที่ระบายไว้นำ
ครับ
คือบ่ว่าสิหาหม้องที่ระบายออกไปถ้าบ่มีที่ระบายก็มันเป็นใส่ปัญหาเลยแหละ
ครับ เป็นปัญหาเลย
น้ำเออถ้า
แล้วสมมุติว่าผมเอาตาข่ายล้อมเอาน้ำมันไหลแล้วให้มันออกแต่ว่าปลาบ่ออกได้อยู่แม่นบ่ครับ
ได้
ตาข่ายล้อมเอาก็ได้เนาะครับเนาะ
แม่นตะข่ายผ้าตะข่ายเฮา
ครับ
ได้คือเอาตะข่ายเฮาดัก
โอ้
ถมตีนให้ดีๆน้ำไหลออกไปแต่ว่าปลาเฮาก็อยู่แต่นั่นก็ได้
โอ้ ครับ ถ้าผมเอากบมาปล่อยใส่นำก็ได้อยู่บ่ครับ
ได้
ได้นำกันคือกัน
ได้
กบก็ได้นะครับ
เออแต่ว่าคันเฮาเตรียมพื้นที่แล้วเฮาต้องเอาตะข่ายเฮาล้อมให้ดี
ครับ แต่ว่าอย่าเอากบตัวใหญ่กว่าปลาซะมันแล้วมันกินปลาเนาะครับเนาะ
แม่นแต่ว่าส่วนมากมันก็บ่ค่อยกินกัน
เนาะครับแม่นบ่ครับอืม
แม่นมันมันมันสิหากินกันบ่ได้
ครับ
มันก็ส่วนน้อยนอกจากน้ำสิขอด
น้ำสิขอดมันจั่งหากินกัน
มัน แม่น
บัดนี้ลุงปล่อยหลายปานใดครับ
ปีนี้ปล่อยบ่หลายปีนี้เพราะว่าปล่อยปลาแค่ห้าถุงเพราะว่าน้ำมาหน่อย
ครับ น้ำมาน้อย โอ้
แม่นน้ำน้ำมาหน่อยปีน้ำมาหลา
ปีที่เคยปล่อยหลายที่สุดนี่ปล่อยจักถุงครับ
ปีนั้นมันปล่อยสิบ สิบสองถุง
สิบสองถุง
เออสิบสองถุงกับปลาประมาณพันกว่าตัว
ครับ
เพราะ
เราจำ เราจำกัดบ่ครับว่าเป็นปลาพันธุ์ใดแหน่ที่เราจะเอามาเลี้ยงในนาข้าวได้นี่ครับ
บ่ เราบ่จำกัด
ได้ทุกปลาเลย
แม่นขึ้นอยู่กับ คือ ให้มันดีก็คือให้ปลาประเภทที่กินอาหารแบบเดียวกันเราจะให้อาหารง่าย
โอ้ ให้อาหารง่าย
แม่น
ปลากินพืชก็ดีอย่างหนึ่ง มันกิน มีอาหารของมันอยู่แล้ว
แม่นมันก็เราบ่ได้ไปเปลืองแต่อาหารซื้อมันสิบ่ได้ไปประหยัดไปในตัว
ครับ
ถ้าเราไปเอาปลาม่วนที่ประเภทม่วนกินแต่อาหารที่เราซื้อจากตลาด
ครับ
มันบ่กินวัชพืชบ่กินมวลสาหร่ายในน้ำแม่นมันก็ได้ลงทุนหลายมันลงทุนหลายคือหยังคือถ้าเราให้อาหารมันจั่งได้มันจั่งใหญ่
โอ้ มันก็บ่เกิดประโยชน์ สูงสุด ครับ
ถ้าเราบ่ให้อาหารมันก็หากินธรรมชาติมันก็บ่บ่กิน
ครับ นี่นะครับ
คือม่วนม่วนม่วนอันปลาม่วนกินเนื้อ
ครับ
แต่ถึงก็ใหญ่อยู่มันก็ใหญ่ช้า
ครับ บัดทีนี้การเตรียมนี่คือว่าเรา หนึ่งเลยเบิ่งพื้นที่ สองคือหว่านผักบุ้งเตรียม สามคือหว่านข้าว
แม่น
ส่ำนี้
เท่านี้ล่ะการเตรียม
ส่ำนี้นะครับ
เออ
บัดนี้ปัญหาเคยพบเจอปัญหาอิหยังบ่ครับ ตั้งแต่ที่เฮ็ดมา
บ่ บ่บ่ปัญหาบ่มี
ปัญหาที่มีที่ตั้งแต่ฟังมาก็คือระวังแค่น้ำมันท่วมแล้วพัดปลาหนี
แม่น
ส่ำนั้น
ปัญหามีอย่างเดียว
นะครับ บัดนี้เฮ็ดยากบ่ครับ คันผมสิเฮ็ดปีแรกนี่คือว่าผมเฮ็ดได้เลยบ่ครับ
ได้ได้เพชรวิเรียกได้เลย
โอ้
ขอว่าแต่เตรียมพื้นที่
ครับ ตั้งแต่ที่ลุงเฮ็ดปีแรกนี่เจอปัญหาอิหยังบ่ครับ
บ่บ่มี
บ่มีเลย
เออ
เฮ็ดได้เลยสบาย
แม่นแต่ว่าที่เนี่ยคืออย่าให้อย่าให้ต่ำเกิน
บัดทีนี้ ครับ ครับ
แล้วก็อย่าสูงเกินสูงสูงก็บ่เป็นหยังถ้าเป็นที่แบบว่า
อย่าสูงเกิน เก็บน้ำอยู่
เก็บน้ำอยู่
ครับ
ถึงสิน้ำบ่บ่ขวบปีก็ช่างขอแต่ว่าให้ถ้าฝนมาช่วงเดือนพฤษภามิถุนายนให้มีน้ำเริ่มมีน้ำน้ำขึ้นในระดับถึงสี่สิบถึงห้าสิบเซนนี่เราสามารถปล่อยปลาได้นี่
ครับ ครับ
ใช้ได้
ครับ เว้าง่ายง่ายคืออย่าให้มันแห้งหนีปลา
และ แม่น
นะครับ ปัญหาก็บ่มี
แล้วก็คันน้ำเราเก็บกักขึ้นได้ประมาณหกสิบถึงเจ็ดสิบเซน
ครับ
เราเราบ่ต้องเอาสูงเกินนี่ให้อยู่ระดับนี้
อย่าให้มัน ครับ
บ่เราเพราะว่าถ้าถ้าน้ำสูงมันก็มันก็สิมีอันปัญหากับต้นข้าวเรา
คันน้ำสูงข้าวสิมีปัญหา
แม่น
ปัญหาแบบใดครับ
คือมันข้าวมันเป็นข้าวยืดน้ำพอหน้าฝนที่แรงๆฝนสุกๆดวงเดือนเดือนเก้าเดือนสิบ
ครับ
มันสิเฮ็ดให้ต้นข้าวเราล้ม
โอ้
เพราะมันล้มล้มทับบาดนี้
ข้าวแช่น้ำ
ปลาเออข้าวก็เสียหายปลาเรามันก็จะออกมากินอาหารบ่ได้เพราะว่า
เพราะว่าข้าวมันล้ม
แม่นเพราะว่าข้าวมันล้มทับกันบาดมันสิบ่มีหม้องหม้องหม้องเล่นของปลาเลยแหละ
ครับ แล้วก็
นี่แหละปัญหามัน
โอ้ อีกปัญหาหนึ่งก็คือระวังข้าวล้มแล้วปลามันสิบ่มีหม้อง หม้องแล่น
แม่นบ่มีหม้องแล่นบ่มีหม้องของของลุงปีกายมีปัญหาเลยปีกายปีกายหว่านที่หว่านหว่านข้าวต้นอ่อน อย่างเช่นข้าวมะลินี่อย่าเอามาหว่านเพราะว่ามันเป็นข้าวต้นอ่อน
ครับ โอ้ อย่าเอาข้าวต้นอ่อนมาหว่านพร้อม
แม่น
ระวังมันล้ม
อืมมันจะล่ม
ครับ
ปีที่แล้วในของลุงนี่ปัญหานี่แหละล่มบ่หมดแล้วเริ่มแต่เดือนกัน ปลายเดือนกันยายนหาตุลา ล่ม ต่ำไปเบิด
ครับ
พอเฮา ให้อาหารปลานี่ครับส่งสัญญาณมันก็มาบ่ได้เพราะว่าเขามันล่ม
ครับ ครับ
ทับเออมันมีช่องปลามันออกมาบ่ได้
ครับ
ปลาซอกแซกออกมาบ่ได้
ครับ
ก็เลยต้องปล่อยอยู่ธรรมชาติแต่มันก็บ่ตายแต่ว่ามันก็
แต่บ่ตาย มันบ่สะดวก
แม่นบ่สะดวกหากินบ่ได้
ปัจจัยที่เฮ็ดให้ข้าวล่มมีอิหยังแหน่ครับน้ำหลาย
หนึ่งหนึ่งน้ำสูง
น้ำสูง
สองเขาพันธุ์เขาต้นอ่อน
พันธุ์ข้าวต้นอ่อน
เออ เฮาต้องเอาใส่เขาม่วนประเภทต้นต้นแข็งแล้วก็กะว่านห่าง
ครับ หว่านห่าง
ว่านห่างคือให้มัน
ให้มันต้นใหญ่
ให้มันขยายต้นเองมันมันสิต้นใหญ่
ครับ มันจะได้แข็งแรง มันจะได้บ่ล่มโอ้
เออแข็งแรงมันสิแน่น
แม่นอีหลีเด้อครับ ปีนี้นี่นา นาซุหม้องเลยล่มเบิดเลย มีหม้องนี้นะครับข้าวบ่ล่ม มีล่มนิดเดียวนะครับ พายุมาว่าหั้นนี่ล่มเบิดทุกไร่ครับผม นะครับ ล่มเบิดทุกไร่ แต่ว่ามีหม้องนี้บ่ล่มนะครับผม นี่ครับหลักการ มื้อนี้มาเว้าสู่ฟังครับ บัดนี้ลุงมีหยังสิฝากบ่ครับ มีหยังข้อคิดดีๆ มีหยังสิฝากบ่ครับ
อ่าก็บ่มีหยังหลายแต่ว่าสำหรับพวกที่อยากหาเฮ็ด
ครับ
ไปเลี้ยงกินครอบครัวก็ลองลองเบิ่งพิจารณาให้เบิ่งเฮ็ดเบิ่ง
ครับ
หามันดี เฮาบ่ต้องว่าไปเฮ็ดขายดอกเอาแค่บริโภคในครัวเรือนเฮานี่ล่ะ
ครับ เหลือกินจั่งว่ากัน
เออเหลือกินเฮาจังแจกจ่ายพี่น้อง
ครับ
จังขาย เริ่มแรกอย่าเฮ็ดหลายเฮ็ดพื้นที่เฮาบ่หลายเฮาก็เฮ็ดจักประมาณ ร้อยตารางวานี่ ร้อยตารางวานี่ก็ มันก็สามารถปล่อยปลาได้อยู่เป็นพัน
มี ครับ
แล้วก็เฮาก็บ่ได้ลงทุนหลายแค่ซื้อพันธุ์ปลาแล้วก็ ให้อาหารนำแน่
ครับ
ให้ ให้อาหารเช้าแลงแต่ว่าเฮาบ่ให้หลาย
ครับ
แค่แค่เสริมเสริมกับอาหารที่มันหากินเอง
ครับ บัดนี้พันธุ์ปลาที่เราจะเริ่มเอามาลงได้นี่ต้องเป็นปลาไซส์ใดครับ ตัวละจักบาทครับ
มันก็ มันก็ตามที่เอามาก็มีแต่ตัวละบาท
ตัวละบาทนะครับเนาะ
เออมันก็ตัวบ่ใหญ่ดอกส่วนมากมันขึ้นอยู่กับพวกเขาเพาะเลี้ยงพวกเขาเพาะขาย
ครับ ครับ
มัน บางปีมันฝนบ่ดีมันก็พอได้ลาตัวน้อย
ครับ มันก็ได้ตัวน้อย
เออคันได้ตัวใหญ่มากก็ยิ่งดีได้ตัวที่ใหญ่ๆมันก็มันก็ใหญ่เร็วออกหากินอาหารได้ไว
ครับ ใหญ่เร็ว มันเก่งมันหากินอาหารเป็นแล้ว มันใหญ่ไว
เออออกหากินอาหารได้เก่งได้ไว
นะครับ นี่นะครับ จริงๆก็มีอีกหลายคำถามนะครับ แต่ว่าลืมไปแล้วระหว่างคลิป <laughs> ลืมไปแล้วนะครับ ถ้าหากผู้ใดมีคำถามสงสัยนะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ เพราะว่าเฮือนใกล้กันครับ เดี๋ยวผมยางมาถามให้ทันทีเลยนะครับ มีคำถามอิหยังก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ แล้วก็หากว่ามีข้อตำหนิก็ฝากตำหนิไว้ให้ผมพัฒนาในคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อบอลหลายๆครับที่มาให้ข้อคิดแล้วก็มาให้ความรู้ในมื้อนี้ครับ บอกเลยว่าได้ความรู้หลายนะครับ นั่นแหละนะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับหวังว่าพ่อแม่พี่น้องชาวสวนยุคใหม่จะได้ประโยชน์จากคลิปนี้บ่หน่อยก็หลายนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ